สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทาง Facebook นะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทาง TikTok ค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพจนะคะ Mokeru แชมพูย้อมปิดหงอกแบบเร่งด่วน Online นะคะ วันนี้เรามาทราบนะคะสามสาเหตุหงอกก่อนวัยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สามสาเหตุหงอกก่อนวัยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ขอเช็คเสียงสักครู่นะคะ สวัสดีคืนวันเสาร์นะคะ วันนี้เรามาทราบสามสาเหตุหงอกก่อนวัยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนออนไลน์นะคะ วันนี้เรามาทราบนะคะสามสาเหตุนะคะ ใครเข้ามาแล้วคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ขอเช็คเสียงสักครู่นะคะ คลิกขอแชร์ลงกลุ่ม สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ เปลี่ยนชุดนะคะมีหลายเพจเอ้ยไลค์ถูกเพจนะเอาถูกเพจโอเค โอเควันนี้เรามาทราบนะคะสามสาเหตุนะคะของหงอกก่อนวัยนะคะใครที่ผมหงอกนะคะฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะแท็กเข้ามาหน่อยนะคะวันนี้จะบอกนะคะว่าคนที่ไม่อยากให้ผมหงอกก่อนวัยนะคะมีวิธีการหลีกเลี่ยงอย่างไรบ้างนะคะเคล็ดลับแรกก็คือนะคะหนึ่งสาเหตุแรกก็คือนะคะหนึ่งนะคะคือกรรมพันธุ์ค่ะนะคะกรรมพันธุ์นะถ้าในบ้านคุณนะคะลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะปู่ย่านะคะลุงป้าน้าอานะคะว่าเป็นผมหงอกก่อนวัยไหมตอนสามสิบแล้วหงอกขึ้นกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ ถ้าคนในส่วนมากนั้นจะเป็นพวกผมหยักโศกนะคะผมเส้นแข็งผมหนาผมดกนะคะถ้าผมเส้นใหญ่อะนะคะก็จะขึ้นหงอกเร็วกว่านะคะเราไปถามดูว่าที่บ้านน่ะพ่อนะคะแม่นะคะตอนสาวๆนะคะตอนหนุ่มๆมันหงอกขึ้นก่อนก่อนวัยอันควรไหมนะคะก็คือเป็นกรรมพันธุ์นะคะ บ้านโคลี่หงอกทั้งหัวเลยแพ้หงอกนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองนะคะสาเหตุข้อที่สองก็คือนะคะความเครียดค่ะนะคะความเครียดนะคะเป็นจุดต้นกำเนิดนะคะยิ่งเร่งนะคะให้หงอกเพิ่มมากขึ้นนะคะฉะนั้นอย่าเครียดนะคะ หลีกเลี่ยงด้วยการออกกำลังกายนะคะกินอาหารครบห้าหมู่นะคะแล้วก็นอนหลับเพียงพอนะคะอย่าเครียดนะนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สามก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้ผมหงอกเพิ่มมากขึ้นก่อนวัยอันควรนะคะก็คือบุหรี่ค่ะนะคะบุหรี่นะคะเป็นตัวที่เร่งนะคะสร้างทำให้ผมหงอกอะ่ะเพิ่มมากขึ้นคุณสังเกตไหมเพื่อนของคุณที่อายุสามสิบกว่านะคะหรือตอนมหาลัยนะคะหลังจาก เพิ่งจบอะไรอย่างเงี้ยคนที่สูบบุหรี่มากอ่ะก็จะผมหงอกขึ้นกว่า คนวัยเดียวกันนะคะ พี่เขยคุณลี่สูบบุหรี่สูบบุหรี่แบบเยอะมากนะคะ จะแพ้หงอกนะคะ ที่ร้านคือสูตรมะพร้าวอ่ะพี่เขยจะใช้เยอะมากนะคะ พี่สาวจะใช้สูตรเคราตินนะคะ คุณชลลี่ก็ใช้สูตรเคราตินนะคะ สวัสดีคนที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะที่ร้านนะคะมีตัวช่วยง่ายๆนะคะ ที่ให้คุณนะคะยังหนุ่มยังสาวไม่จำเป็นต้องรีบแก่ค่ะนะคะด้วยวิธีง่ายด้วยวิธีการใช้แชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru ค่ะ ที่ร้านนะคะจะมีสองสูตรนะคะ มีสูตร มะพร้าวนะคะ แล้วก็สูตรเคราตินนะคะ มะพร้าวจะตอบโจทย์ผู้ชายนะคะ คนที่ผมเส้นแข็งเส้นใหญ่เส้นหนานะคะ แล้วก็ผมผู้สูงอายุนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เหมือนผมเชอรี่นะคะ ผมเส้นเล็กกลางไปจนถึงไม่ใหญ่มากนะคะ สามารถใช้แชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru สูตรเคราตินนะคะ ผมจะนิ่มนะคะ แล้วก็แววนะคะ แล้วก็ปิดหงอกสนิทค่ะนะคะดำสนิททุกเส้นนะคะ ในเครือ Mokeru นะคะ ตระกูลสีดำนะคะ ถ้าคุณใช้แล้วไม่ดำนะคะ ยินดีโอนเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มใจนะคะ ไม่เหม็นค่ะ ไร้สารเคมีตกค้างนะคะ แล้วก็เช็ดง่ายสะดวกนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะทำให้คุณแบบสร้างความมั่นใจนะคะ ยังหนุ่มยังสาวขึ้นนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบแก่นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากมีตัวช่วยที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru ค่ะนะคะ ดีจริงๆนะคะ ขายมา สาม ปีแล้วก็ feedback นะคะ คนซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็ปิดหงอกสนิทนะคะทำให้คุณบุคลิกดี สร้างความมั่นใจ สร้างความสุขณปัจจุบันให้คุณยังสวยอยู่นะคะ ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ